กรมการขนส่งทางบกนะคะ ได้มีการขยายเวลานะคะ ผลของการอบรมเนี่ยไปเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ แม่แอมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องระยะเวลานะคะ ของการอบรมนะคะ ต่อใบอนุญาตขับขี่ออนไลน์ ผ่านทางเว็บไซต์ ดี แอล ที e-learning นะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ ถ้าเรามีการอบรมนะคะในเว็บไซต์ ดี แอล ที e-learning ไปแล้วเนี่ย ผลของการอบรมนะคะ ก็จะมีอายุอยู่แค่ประมาณเพียง เก้าสิบ วันเองใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้นะคะกรมการขนส่งทางบกนะคะ ได้มีการขยายเวลานะคะ ผลของการอบรมเนี่ยไปเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วันแล้วนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ เพื่อนๆ แต่ขั้นตอนในการต่อใบอนุญาตขับขี่ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราจะต้องมีการจองคิวใน แอปนะคะ ดี แอล ที Smart Q ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ข้อสองนะคะ หลังจากที่เราจองคิวเสร็จแล้ว เราค่อยไปทำการอบรมอีกทีหนึ่งนะคะ เอ่อ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ ผลการอบรม เก้าสิบ วันเนี่ย มันอาจจะยังน้อยไป เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ค่ะ คิวนะคะ ที่จะเอาไป ที่จะไปขนส่งเนี่ย เพื่อไปทำต่อใบอนุญาตขับขี่เนี่ย รู้สึกว่าคิวจะนานนะคะ เขาก็เลยมีการขยายเวลาจาก เก้าสิบ วันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วันไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็ถ้าตอนนี้เพื่อนๆเข้าไปที่อบรม หน้าเว็บไซต์ ดี แอล ที e-learning หลังจากที่มีการอบรมเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นผลนะคะ นี่ ผลการอบรมก็จะปรากฏขึ้นมาอย่างนี้เลยนะว่าเราเราได้ทำการอบรมเสร็จแล้ว แล้วก็ผลการอบรมเนี่ยมีอายุ หก เดือนนะคะ นับจากวันที่ผ่านการอบรมนะคะ ก็จะทำให้เรานะคะก็มีเวลามากขึ้นนะคะ แต่ว่าเราก็อย่าลืมนะคะ <laughs> พอ พอผลการอบรมเนี่ย เอ่อ อยู่ที่ หก เดือนเนี่ย ก็บางทีเราอาจจะหลงลืมได้ อาจจะต้องเพื่อนๆอาจจะต้องจำกันให้ดีๆละกันเนาะ โอเค ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ แม่แอมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับการขยายเวลาของการอบรมออกไปเท่านั้นเอง ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แม่แอมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ